ไปดีพี่น้องช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับ ครับ มาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับผม ครับผมก็หาที่จอดรถผมบอก
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะตรงไหนนะ เพราะว่ากรรมการยังไม่มา
แม่หมุนไปเลยบักฮานี่ ถอยไปถอยไป เฮ้ย เฮ้ย ตรงมาตรงมา ตรงตรง ตรงมาเลย อีกอีกอีก อีกตรงมาตรงมา อีก อีก โอ้ อะไรเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ย ฮะ มีแกงพักขี้เล็กบ่ ฮะ
สายมุดสายมุด
สายมุดอีกแล้ว แล้วจะให้ปาโก้จอดไหนอ่ะ พอแล้วดับเครื่อง เฮ้ยเล่นน้ำดีกว่าเว้ย เฮ้ย ไปเล่นน้ำหาดนางเหงาดีกว่า
ไปบอลเล่นน้ำบ่เนี่ย
หาดนางเหงาไง ที่เราจอดอ่ะ ที่เราจอดอ่ะ ไปไหม
ใช่
ฮะ
4 โลเลยบ่
4 โล ไปไหมไปไหม จะหารถ
ซุ่มไปโดยบรินัด
ซุ่มบอก ครับแม่น
ก็ได้เลย
พอดีมากครับมาเว้าให้ ประชาคมวัดฟังว่าผมสิที่ตองวัดสารพินั้นนะผมเขาบ่ขอผมหรอก
มือเพวา
แม่นผมก็ลันอย่างเดียวผมบ่เสียมา
ปาดันสาวหน่อยเขาเนี่ย
ครับแม่น
มีความพร้อมมีความเตรียมตัวแต่ประมาณจักเดือนครับนี่บอกผมฟังนะ
ตั้งแต่ผมไปติดต่อกับเดือนไหนคือเดือน ประมาณ2-3 เดือนนี่
ประมาณ2-3 เดือน
แม่นครับแม่น
ติดป้ายที่ไหนเข้าไปบ่ครับอันนี้
เบิดแล้วผมเรียนแล้ว
โอ้ไปจัดการเนี่ย
เบิดทุกอย่างแล้วผมเรียนเบิดแล้ว
เสียว่างานนี่ผู้เนี่ยพอผู้ใหญ่บ้านโตโผเลย
ครับแม่นผมประกาศเดี๋ยวเบิดแล้วผมเรียนวัดแข่งเบิดแล้วเดี๋ยวแข่งงานแล้วเบิดแล้ว
มื้อนี้หน้างานเฮาบัตรเท่าไหร่พอหน้างาน
วัดลอยก็ครับ
120 บาทนี่
วัดแข่งลอย
อันพ่อหูบ่ครับพ่อห้องทองแบบสัก1 2 3
แสนประมาณแสนกว่าครับ
โอ้ประมาณ1,000 กว่าใบ
ครับแม่น
ก็ถือว่าห้องไว้เนาะ
ครับแม่น
แต่มื้อนี้ก็จังได๋ก็เอ้าพอผู้ใหญ่ฝากให้พี่น้องของไปทั้งตัวทั้งมาด้วย
ครับแม่น ครับแม่น
ฝากทั้ง
ฝากพี่น้องฝากไปทั้งพี่น้องเด้อแถวเบอร์โทรเฮา
หน่อยเขาด้วย
ทั้งฝากมูทั้งผู้กระสร้างเบื้องแรกก็ตาม
ครับผม ให้มา
ให้มาติดตามคือเก่าให้มันได้ซื้อน้ำกันตลอดคืนบ่แดงนี่ครับสาวเรื่องแพงเฮา
มาให้กำลังใจกันเนาะ
FC เฮาครับมาเด้อครับได้หลายให้มาซอยกัน
บอกคนนะ
ทำบุญน้ำกัน
สนามกว้างๆบอกคนเนี่ย
สนามกว้างครับบ่ต้องห่วงเต็มที่นี่ละหลาย
มีห้องน้ำเสริมบ่ครับเนี่ย
ประมาณ ของน้ำเสริมนี่อยู่ทั้งนั้นที่ห้องของผมแปดห้องครับผมจะดูน้ำเบิดเดียว
โอ
ทั้งหมด้สามสิบร้อยเบิดเดียวผมต้องการผู้คุยอย่างเดียวทั้งหมดสามสิบห้าผมเงินนี่ รอบนี้ผมได้เดียวเบิดเดียว ผมพร้อมครับพร้อมแห้ง
มาเลย
ขับมาเลยครับมาเลยซอยกันครับ
พอ
ทำบุญน้ำกัน
สอดแจ้งโคโล
ซอยแจ้งของเรา6 โมงเช้าครับ
เอาละ
ครับผม
จังไหนก็ขอบคุณท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับที่ให้ข้อมูล
ครับครับผมครับผม
บัดนี้จังไหนก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่า
ครับผม
ลุยเอง
ลุยเองครับครับลุยเองครับ
ไปเอง บ่ได้นัด
บริหารใหม่ซุ่มเบรกไล่
ซุ่มไปจ้างมือบันมาเคียบ
ครับ นั่นแหละ
มือนั้นปั๊บเส้นปั๊บกระจายเลยมาจำเลย
ใจครับเลยครับ
ป๊าดนักเลงผู้ใหญ่บ้านนักเลงขนาดวะ
ครับแม่นผม
ไปจอดพูดเลยคนละข้างคนละฝั่ง
ครับ ผมมันมักม่วนครับผม
มักมวน
ครับแม่น
ผมขอถามพ่อผู้ใหญ่อีกอย่างหนึ่งเลยว่าเป็น FC อยู่บ่ ติดตามบ่
ที่การผมที่กันนะ
ติดตามเขาหน่อยอยู่บ่
ครับแม่นตลอด
ครับติดตามมาขึ้นสู้ใครเด็กไม่ใช่
ป้า การอยู่เที่ยงดูนะครับผมที่ตลาดตลาดมา
ไกลบ่ไกลบ่จากนี้ไกลบ่
บ่ครับบ่บ่ยังล่ำเลยผมบ่ไม่เสียหรอกเพราะว่าพี่น้องม่วน
ฝั่งละสอง เวทีตรงนี้หันไปนู่น
บ่ครับบ่ ผมม่วนขึ้นไปกับบ่ยัง
ฝั่งละสองก็ได้
บานี้
เวทีหันไปนู่น
ของน้ำท่าเขาเตรียมไปเบิดนะบ่ต้องห่วงว่าจะ
ครับผม
เดี๋ยวได้ขยับอีกอ่ะเดี๋ยว
รถได้ทางบัดนี้เฮา ว่าจะรถสุว่า FC เพิ่นมาเบิ่งเขานี่นะมีทางไหนเนี่ย
รถไอ้นี่มาเดี๋ยวขยับ
ผมก็จอดทั้งนั้นทั้งโรงเรียนทั้งหมด
เตรียมมายืมบ่มีอยู่
รอรถไอ้นี่ก่อนรถขนนกก่อน
มีโรงหน้ามีอยู่ข้างหน้านี่
วัด ครับผมครับวัดโรงเรียนเก่า
โรงเรียนเก่านำ
ผมเตรียมไว้แล้วครับติดต่อกัน
โอ้ตอนนั้นเป็นโรงเรียนเก่าบ่
แม่ครับ วัด ครับแม่ใหม่ผมเตรียมบัตรก่อนเตรียมบัตรก่อนนะครับ
จอด1 2 3จอดเลย
แม่ครับแม่ครับ พ่อกันผมบอกพ่อไม่ได้บอก
เออจะจอดตอบเองก็ได้ไปจอดตอบเองอ่ะ
ต่อไปเลยจอดต่อไปเลยป้านั่นน่ะ
จอดข้างต้นไม้อ่ะตอบเองไปเลย และตรงใส่ลูกเองรถ ถูกเจ้าที่เจ้าทางโอ้ยโชคมีลาภเด้อ ขอให้ได้มีโชคมีลาภกับเขาเด้อครับเด้อ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆกับเขาเนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้เราว่า35
ฮะ
ได้เราว่า35
35ยังเลย
ผมได้7ใบผมได้ 6ใบ
จะได้ไป 6ใบ
บักหลายเรื่องมือน่ะที่ว่าเจ้ามาเพื่อเดียว มีแต่35
เอา จะคือได้35เอา35ไม่ใส่
เบิ่งในอันนั้นดิ
เบิ่งไหนของอุ้งยิงอ่ะบ่
มือวางศิลาฤกษ์
โอ้วางเสียเลิกพระพิฆเนศนั่นบ่
แม่น แม่น
แล้วแต่บุญวาสนาทำมาร่วมกันสร้างมาด้วยกัน
มาธรรมดาธรรมดา แม่นอยู่ดอก
เห็นบ่
แต่มีเงินเทวดามีบนกับ
ถ้าถือแม่ก็ดีใจด้วย
แม่น
ทุกคนก็มาหาทำงานหาเงิน
30 ล้าน
สิ่งนี้คือรางวัลเล็กๆน้อยๆ
คำมันคำมันเล็กๆน้อยๆคำมันถือหาใบมันก็ หลายแต่รางวัลใหญ่โลดแล้ว
เมียนเนาะ
แม่นใหญ่ธนดล
ครับ ขอทุกคนโชคดี
ครับผม
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้มันสนามกว้างขวางเนาะเนาะ
แมน
เนาะเนี่ยธนดลเนาะ
กว้างขวางมากครับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องมาเป็นให้กำลังใจครับวันนี้มีกลุ่มปิดวันแรกครับ
นี่เลยแม่เลยสนาม มันมีแม่มนี่วันบ่ รับเชิญแม่มนี่วันบ่
วันนี้ พบกับแมนมณีวัน
สาวน้อยเต็มวง
ครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ